สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตนาพระเช่า วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญที่ระลึกเกษียณอายุ สองห้าหกสอง เหรียญนี้จัดสร้างโดยร้อยโทสุพจน์ใช้บางยาง ซึ่งเหรียญชุดนี้จะประกอบไปด้วยพระสมเด็จพระรอดและหลวงพ่อพรหม เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรู้จักกับองค์แรกกันเลย หนึ่ง พระสมเด็จ มีลักษณะทั่วไป จะเป็นเนื้อผง มวลสารหลักๆจะประกอบไปด้วย ปูนผงผสมเปลือกหอย ผสมผสานกับมวลสารชนิดอื่นๆ เช่น เกสรดอกไม้ ที่ถวายพรพระ ผงอิริเจ ผงตรีนิสิงเห มีหลากหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์ใหญ่ พิมพ์คะแนน พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ขาสิงห์ เป็นต้น พุทธคุณเชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ และความปลอดภัย ส่วนใหญ่มาจากวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร องค์ถัดไปจะเป็นพระรอด ที่มาของพระรอดถูกค้นพบที่วัดมหาวัน จังหวัดลำพูน